นางสิริมา เลิกเป็นหญิงคณิกา เพราะความเป็นอริยสาวก นางสิริมา เป็นหญิงรูปร่างหน้าตางดงาม ในอรรถกถาระบุว่า นางเป็นน้องสาวของหมอชีวกโกมารภัจจ์ มารดาของหมอชีวกโกมารภัจจ์ เป็นหญิงคณิกา ชื่อสาลวดี นางสิริมา บรรลุโสดาปัตติผล หลังจากที่ได้สดับพระธรรมเทศนา จากพระพุทธเจ้าแล้ว นางได้เลิกการงานอันเศร้าหมองนั้น คือเลิกเป็นหญิงคณิกา หญิงงามเมือง นางสิริมาอุบาสิกา ได้ใกล้ชิดพระรัตนตรัยแล้ว ทุกๆวัน จะจัดเตรียมสลากพัดไว้แปดที่ คือแจ้งความประสงค์นิมนต์ภิกษุ กับภิกษุผู้จัดสลากพัด ในวัดเวฬุวัน นับแต่นั้นทุกๆวัน ก็มีภิกษุมาที่เรือนของนางประจำทุกวัน ซึ่งของที่ใส่ลงในบาตรนั้น เมื่อภิกษุนำกลับไป ก็สามารถแจกจ่าย ให้เพื่อนภิกษุด้วยกันฉันได้ถึง สามถึงสี่ รูปทีเดียว จำนวนเงินที่นางจ่ายในทุกๆวัน คือวันละสิบหกกหาปณะ วันหนึ่ง มีภิกษุรูปหนึ่ง เป็นหนึ่งในแปดรูป ที่เข้าไปรับสลากพัด แล้วไปยังวิหารหลังหนึ่ง ไปคุยกับเพื่อนๆภิกษุว่า ไทยธรรมที่นางถวาย ก็ไม่น่าดูน่าชม เท่ากับความงดงามของนางสิริมา ภิกษุระดับเถระรูปหนึ่ง ฟังแล้ว เกิดความเสน่หาอยากเห็นนางสิริมาบ้าง คิดว่า เราน่าจะไปรับสลากพัดที่เรือนของนาง จะได้ยนโฉมของนางบ้าง วันหนึ่ง ให้บังเอิญว่า เมื่อท่านไปสอบถามลำดับการไปรับสลากพัด ที่บ้านของนางสิริมา ก็ปรากฏว่า ท่านเป็นหนึ่งในแปดรูป ที่จะไปในวันรุ่งขึ้นนั้นด้วย เพราะผู้ที่ทำหน้าที่แจกสลากกิจนิมนต์ จะแจ้งให้ทั้งแปดรูปรู้ล่วงหน้า และในวันนั้นนั่นเอง นางสิริมาเกิดล้มป่วยเพราะโรค ที่ต้องนอนให้เหล่านางทาสีดูแล เช้าตู่วันรุ่งขึ้น ภิกษุรูปนั้น มานั่งในเรือนพร้อมกับภิกษุเจ็ดรูป นางสิริมาลุกออกมาถวายพัดไม่ไหว สั่งให้นางทาสี ไปรับบาตรและถวายแทน พวกเจ้า จงรับบาตรนิมนต์ให้ท่านนั่ง ให้ท่านดื่มข้าวต้ม แล้วถวายของเคี้ยว แล้วจงบรรจุภัตต่างๆลงในบาตร เหล่านางทาสีไปทำตามนั้นแล้ว กลับมาบอกในห้อง นางสิริมากล่าวว่า พวกเจ้าจงช่วยกันพยุงเรา ออกไปทีนะ เราจะออกไปไหว้พระคุณเจ้า นางถูกพยุงออกมานั่งลง พิษไข้ ทำให้นางมีตัวสั่น ไหว้ไปกราบไป ภิกษุรูปนั้นเห็นแล้วคิดว่า ขนาดนางป่วยอยู่ ยังงดงามถึงเพียงนี้ จากนั้นภิกษุทั้งแปดรูป ลุกเดินออกจากเรือนไป ภิกษุรูปนั้นกลับมาถึงวิหารแล้ว เกิดกิเลสกำเริบ ความเสน่หาเข้าครอบงำ ห่วงหาคิดถึงแต่นางสิริมา ฉันอาหารไม่ได้ เข้าสู่วิหารแล้ว ปิดบาตรไว้แล้วหมดเรี่ยวหมดแรง ปูจีวรลง แล้วล้มตัวนอน จวนจะหมดเวลาฉันแล้ว ก็ยังไม่ฉัน เพื่อนภิกษุมาเตือนให้ฉันภัต ก็ไม่สนใจ ยังคงนอนอยู่ในวิหารนั้นอย่างเดิม ในเย็นวันนั้นเอง นางสิริมาก็เสียชีวิต พระราชา พระเจ้าพิมพิสาร ทรงสดับข่าวนางสิริมาตายแล้ว เป็นข่าวใหญ่แพร่สะพัดไป จึงสั่งให้คนไปทูลบอกพระศาสดาว่า พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้ นางสิริมาน้องสาวของหมอชีวก เสียชีวิตแล้ว พระเจ้าข้า พระพุทธเจ้า ทรงให้อุปถากส่งข่าวไปขอพระราชาว่า อย่าเพิ่งทำชาปนกิจศพนางสิริมา ขอได้โปรดนำไปไว้ในป่าช้า จัดการอารักขา อย่าให้หมู่นกหรือหมู่สัตว์ จะกัดกินได้ ซึ่งพระราชาสั่งให้เจ้าหน้าที่ ปฏิบัติตามที่พระศาสดา ทรงต้องการแล้ว วันที่สาม ร่างของนางสิริมาก็พองอืด วันที่สี่ ร่างก็มีหมู่หนอนสีขาวชอนชัย ปรากฏออกมาภายนอก เป็นเหมือนหม้อข้าวสาลีแตก พระพุทธเจ้า ทรงทราบความเปลี่ยนแปลงของศพนั้นแล้ว ทรงส่งข่าวขอให้พระราชา ช่วยไปประกาศให้ทั่วพระนครว่า ยกเว้นเพียงเด็กเฝ้าบ้านเท่านั้น ที่ไม่ต้องการไปดูนางสิริมา ส่วนคนอื่นๆ ถ้าผู้ใดไม่ไป จะต้องถูกปรับสินไหมแปดกหาปณะ ขณะเดียวกัน พระพุทธเจ้า ก็ทรงให้ภิกษุทั้งหลายมาประชุมกัน เพื่อจะนำเสด็จไปดูนางสิริมา ภิกษุเถระรูปนั้น ที่จริงท่านยังอยู่ในวัยหนุ่ม อายุประมาณสามสิบเศษ ซึ่งฝ่ายพระเรียกว่าเป็นเถระแล้ว คือบวชเกินสิบพรรษา และรู้พระวินัยดี พระเถระนั้นยังคงนอนอดอาหารอยู่ เป็นวันที่สี่ อาหารบูดเน่าอยู่ในบาตร ทำให้บาตรเริ่มมีสนิมขึ้น ท่านก็ได้ยินว่า พระศาสดาทรงเรียกประชุม เพื่อจะไปดูนางสิริมา ภิกษุส่วนมาก ยังไม่รู้ว่านางตายแล้ว จากเพื่อนภิกษุ เมื่อได้ยินชื่อนางสิริมาเท่านั้น จิตใจก็กระปี้กระเป๋าขึ้นมาทันที แม้เรี่ยวแรงจะมีน้อย ก็ไม่ลืมที่จะถามว่า จะไปกันเมื่อไหร่ เพื่อนภิกษุบอกว่า วันนี้แหละใกล้แล้ว ท่านก็รีบลุกขึ้น นำบาตรไปทำความสะอาด เสร็จแล้วก็เก็บบาตรไว้ในถุงบาตร เดินติดตามเพื่อนภิกษุออกไปทันที พระพุทธเจ้า ทรงมีหมู่ภิกษุและภิกษุณีแวดล้อม เสด็จเข้าไปในป่าช้าณที่นั้น มีทั้งพระราชา และราชบุรุษ อุบาสกและอุบาสิกาเป็นต้น เมื่อถึงแล้ว พระศาสดาตรัสถามพระราชาว่า นั่นใครหรือมหาบพิตร พระราชากล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นั่นศพของนางสิริมา น้องสาวหมอชีวกพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า นั่นสิริมาหรือ พระราชาจึงกล่าวว่า ใช่แล้วพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ขอให้ส่งคนไปประกาศให้ทั่วพระนคร และประกาศให้คนที่มาประชุมกัน อยู่ในป่าช้าแห่งนี้ว่า ใครอยากได้นางสิริมา ต้องจ่ายหนึ่งพันกหาปณะ มีใครต้องการรับนางไปบ้าง ถ้าไม่มีใครซื้อ ก็จงโปรดประกาศลดราคาลงมาเรื่อยๆ จนกว่าจะมีคนซื้อนางไป ตอนที่นางอุตราว่าจ้างนางสิริมา ให้มาปฏิบัติสามีนั้น ต้องจ่ายวันละหนึ่งพันกหาปณะ และตอนที่นางเริ่มทำอาชีพ หญิงคณิกา มีค่าตัววันละหนึ่งพันกหาปณะ คนของพระราชา ที่ประกาศขายศพนางสิริมา ไปพร้อมๆกัน เมื่อยังไม่มีใครซื้อ ก็ลดราคาลงมาเรื่อยๆ จากหนึ่งพันกหาปณะ เป็นห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อย ห้าสิบ จนถึงหนึ่งกหาปณะ ครึ่งกหาปณะ หนึ่งมาศก และหนึ่งกากนิก ก็ยังไม่มีใครซื้อนาง ต้องประกาศยกให้ฟรีๆ ก็ยังไม่มีใครเอา พระราชา จึงกราบทูลให้พระศาสดาทรงทราบ พระพุทธเจ้าตรัสธรรมว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงมาดู มาตุคามผู้เคยเป็นที่น่าใคร่ น่าปรารถนา ของมหาชนในแต่กาลก่อนนั้น คนจะต้องจ่ายถึงหนึ่งพันกหาปณะ จึงได้เชยชิดกับนางหนึ่งวัน ตอนนี้ ยกให้ฟรีๆก็ไม่มีใครรับไป นามและรูปของนางสิริมา ได้ถึงความเสื่อมไปเป็นธรรมดา สมัยนางมีชีวิตอยู่ แม้จะประดับตกแต่ง ด้วยเครื่องแต่งกายงดงาม กายก็ยังมีแผล มีปากแผลทั้งเก้า ตาสอง หูสอง จมูกสอง ปากหนึ่ง ทวารหนักหนึ่ง ทวารเบาหนึ่ง ประกอบด้วยโครงกระดูกสามร้อยท่อน มีความเดือดร้อนอยู่เป็นนิจ พวกคนเขา ต่างอยากได้อัตภาพที่ไม่ยั่งยืนนั้น แล้วตรัสพระคาถาว่า เธอจงดูอัตภาพที่ไม่ยั่งยืน กระสับกระส่าย ถูกทำให้วิจิตร กรรมและกิเลสทำให้เป็นอย่างต่างๆอันมีแผล มีกระดูกเป็นโครงล่าง อันอาดูล แต่มหาชนอยากได้ จบพุทธดำรัสแล้ว ภิกษุรูปที่หลงรักนางสิริมา ก็มีฉันทราคะคลายไป เจริญวิปัสสนากรรมฐาน แล้วบรรลุพระอรหัตผล นางสิริมาสิ้นชีพแล้ว เกิดเป็นเทพธิดาในสวรรค์ชั้นนิมมานรดี ชื่อว่า สิริมาเทพกัญญา ได้พิจารณาใคร่ครวญความเป็นมาของตนแล้ว รู้ว่า ตนละอัตภาพจากมนุษย์ และเห็นว่า ขณะนี้พระพุทธเจ้า ภิกษุสงฆ์และมหาชน กำลังประชุมอยู่ใกล้ศพของเรา เราควรไปเข้าเฝ้าพระศาสดา จึงชักชวนเทพธิดาบริวาร ห้าร้อยองค์ พร้อมด้วยเทวรถห้าร้อยคัน มาปรากฏกายในป่าช้า ถึงแล้ว ก้าวลงจากเทวรถ ถวายบังคมแล้วยืนไหว้อยู่ พระวังคีสะเห็นหมู่เทพธิดาแล้ว กราบทูลขออนุญาตว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ ขออนุญาตถามปัญหาข้อหนึ่ง พระพุทธเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า วังคีสะ จงถามเถิด พระวังคีสะถามว่า รถของพวกท่านเทียมด้วยหมู่ม้าห้าร้อย ตกแต่งสวยงาม วิ่งฝ่าอากาศไปด้วยกำลังรวดเร็ว เกิดจากบุญกรรมเนรมิต ส่วนตัวท่าน ก็ประดับกายแล้วมีรัศมีน่าดูน่าชม มองได้ไม่เบื่อเลย แน่ท่านเทพธิดา ท่านมาจากเทพหมู่ไหน จึงมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ผู้ไม่มีใครประเสริฐยิ่งกว่า สิริมาเทพธิดาตอบว่า บัณฑิตทั้งหลาย กล่าวถึงหมู่เทพใด ผู้เลิศด้วยกามว่า เป็นเทพผู้ยอดเยี่ยม เทพหมู่นั้น ยินดีในกามสมบัติที่เนรมิตแล้ว เทพจำพวกนี้ จะได้อะไรก็เนรมิตขึ้นมาเอง ดิฉันเป็นเทพอัปสร มีวรรณะงาม มาจากเทพหมู่นั้น มาเพื่อถวายบังคมพระพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐสูงสุด ไม่มีผู้ใดยิ่งกว่า พระวังคีสาเถระ ถามถึงบุญกรรมที่นางเคยทำไว้ว่า ก่อนที่ท่านจะมาในที่นี้ ท่านประพฤติสุจริตกรรมใดไว้ บุญอะไรที่ทำให้ท่านมียศ มีฤทธิ์ มีวรรณะงาม มีทวยเทพแวดล้อมมากเช่นนี้ ท่านจุติมาจากไหน จึงมาสู่สุคตินี้ หรือท่านทำตามโอวาทของศาสดาคนใดหรือ หากท่านเป็นพุทธสาวิกา ก็โปรดได้บอกแก่อาตมาด้วย สิริเทพกัญญาตอบดังนี้ ดิฉันเป็นปริจาริกา ในที่นี้ หมายถึงผู้ปฏิบัติด้วยสังคีต ของพระราชาพระเจ้าพิมพิสาร ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ดิฉันมีความชำนาญในศิลปะฟ้อนรำ การขับร้องอย่างยอดเยี่ยม ชาวกรุงราชคฤห์ รู้จักในนามสิริมา พระพุทธเจ้า ผู้องอาจกว่าผู้เป็นฤาษี ทรงแนะนำเวไนยสัตว์ ทรงแสดงอริยสัจสี่ ดิฉันได้ฟังแล้ว ก็เป็นผู้สำรวมในศีลทั้งหลาย ดำรงอยู่ในธรรม ดิฉันได้สัมผัสสมาธิ อันเกิดจากวิเวก อันเป็นความแน่นอนแห่งมรรคผล ดิฉันได้บรรลุอมตะธรรมอันประเสริฐ ทำให้ต่างจากปุถุชน มีความเลื่อมใสมั่นคง หมดความสงสัย เป็นสาวิกาของพระตถาคตเจ้า ผู้ตั้งอยู่ในผลแรก เป็นพระโสดาบัน ทุกติไม่มีแก่ดิฉัน ดิฉันมาเพื่อถวายบังคมพระตถาคตเจ้า ผู้ไม่มีผู้ใดประเสริฐกว่า และเพื่อนมัสการ ภิกษุทั้งหลายผู้น่าเจริญใจ ครั้นประกาศความเลื่อมใสในรัตนสามแล้ว ก็ได้ถวายอภิวาท พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ กระทำประทักษิณ แล้วกลับไปยังเทวโลก ความวิจิตรงดงามของกาย เปลี่ยนแปลงไปเพราะกาลเวลา ความรู้สึกนึกคิดของใจ เปลี่ยนแปลงไป เพราะได้สดับธรรม